วันนี้ที่ศาลากลางจังหวัดชั้น5เนี่ยครับจะคึกคักเป็นพิเศษ เนื่องจากว่าทางพัฒนาชุมชนจังหวัดนครพนมที่ดูแลเรื่องของกองทุนแม่เพื่อแผ่นดิน ในการปราบปรามยาเสพติดและแก้ไขปัญหายาเสพติดตามแนวพระดำริ ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนั้น วันนี้เขามีแจกรางวัลครับ
บ้านนานะครับขออนุญาตบ้าน ดอนม่วงหมู่7น้องประดุกที่2นาเก๋เหนือครับ
ครับท่านผู้ชมครับจะเห็นว่าวันนี้ครับมีผู้นำของแต่ละ
ครับผม นาหมักมีครับ ผม
ตำบลนะทั้งจังหวัดนครพนมของเราเนี่ยครับมารวมตัวกันที่นี่เพื่อที่จะรอรับ
วังสิงห์ครับ วังสิงห์หมู่6 ปาป่าครับ
มอบเข็มสัญลักษณ์
บ้านแคหมู่2ตำบลสามผง
ของกองทุนแม่ของแผ่นดินนะฮะ
บึงลงหมู่ 6ดงหวานแสดงว่าขาดเฉพาะ
ที่ ทุกหมู่บ้านจะได้รับกัน ซึ่งในวันนี้ครับมีตัวแทนของแต่ละหมู่บ้านกำนันผู้ใหญ่บ้าน
วังสิงห์ปลาปาก
ตลอดถึงผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดครับมารอรับ วันนี้
กุศลยังไง
ผู้ที่ได้รับรางวัลก็พร้อมใจกันแต่งชุดสีน้ำเงิน
จะทำยังไงความศักดิ์สิทธิ์ความสำคัญเป็นยังไง
สีฟ้านะครับ
ให้กับท่านผู้ว่า
มาเพื่อรอรับรางวัลที่ทางท่านผู้ว่าการจังหวัดนครพนม
ราชการจังหวัดท่านประธานแล้วพร้อมกับท่านประธานกองทุน
จะมอบให้ครับและนอกจากนั้นก็ยังมี
ทั้งหมด
รางวัลโล่สำหรับ
ได้ดูว่าประวัติความเป็นมานะครับผมก็ยังไม่ชัดเจน
กองทุนเพื่อแผ่นดินที่ ได้รับรางวัล
ว่าการจัดสร้างแต่เห็นแล้วนะครับสวยมาก
ได้รับเกียรติจากทางคณะกรรมการยกย่อง ให้มีผลงานดีเด่นสำหรับในวันนี้ด้วยนะครับ
มองดูในภาพ คิดว่าอัน
ขอย้ำว่าทุกหมู่บ้านได้รับเข็มสัญลักษณ์
ใหญ่เริ่มที่ไหนได้ ไม่ใหญ่นะครับเล็กแต่ถ้าใส่เสื้อสีดำเหมือนผมเนี่ย
ตรงนี้ครับเพื่อเป็นเกียรติ และก็เป็นขวัญกำลังใจสำหรับผู้ที่ทำงาน
ประดับเข็มเข้าไปจะเด่นมากเนื่องจากเป็นสีทอง
ในกองทุนแม่เพื่อแผ่นดินครับ
และมีเพชรด้วยนะครับวันนี้ก็ ให้เห็นสิ่งที่จับต้องได้ถือว่าเรารับพระราชทาน เก็บภาพในการพวกเราที่จะเข้ารับพระราชทานเข็มตราสัญลักษณ์กองทุนแม่ของแผ่นดินจากพระบรมต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประธานกองทุนคนไหนก็ได้เลยต่อก่อนที่ท่าน ประธานผู้ว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจะ เดินทางเข้ามาถึงตรงนี้ครับผม
สวัสดีค่ะดิฉันนางคุ้มครองศรีสมวงศ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่6บ้านหนองสโนในนามประธานกองทุนแม่ของแผ่นดินนะคะวันนี้ก็รู้สึกดีใจที่ได้รับนะคะคัดเลือกให้เป็นกองทุนต้นแบบแล้วก็มาได้รับคัดเลือกให้เป็น กองทุนที่สามารถนะคะเป็นที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้กับในชุมชนหรือว่าทางนอกชุมชน ในการประกวดครั้งนี้นะคะก็ถือว่าดิฉันก็ทำเพื่อต้องการให้หมู่บ้านให้ชุมชน มีความยั่งยืนในการดูแลแก้ไขปัญหายาเสพติดและก็ได้ช่วยเหลือเอื้ออาทรซึ่งกันและกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจก็ถือว่าเราทำงานไม่ใช่เฉพาะ ประธานนะคะทำงานทั้งมีกรรมการ36คนที่ได้รับความร่วมมือนะคะในการดูแลแก้ไขปัญหายาเสพติดหรือว่าปัญหาในชุมชนนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันจิราพรเจริญนามะ ประธานกองทุนแม่ของแผ่นดินหมู่7ดอนหงนะตามที่หนองสโนที่เขาได้รับ กองทุนแม่ดีเด่นเพราะเขามี
ตอนนี้ท่านประธานเดินทางมาแล้วนะครับ
เกี่ยวกับกิจกรรมหลายรูปแบบ เช่นเกี่ยวกับ งานเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงในพื้นที่ของเขามีทั้งปุ๋ย ชีวภาพมีทั้ง อะไรเกี่ยวกับตัดเสื้อผ้าอะไรพวกนี้หลายอย่างค่ะที่สมควรที่เคยได้รับค่ะขอบคุณค่ะ
เพื่อเป็นการตอนนี้ครับผม
ครับในขณะนี้ครับทางประธานในพิธีครับทางท่าน
ครับผมสักครู่หนึ่งจะกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเปิดกลวยเพื่อ
อดิศักดิ์เทพอานผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมครับได้เดินทางมาถึงบริเวณที่เพื่อที่จะประกอบพิธีมอบ
สักการะนะครับ
เข็มสัญลักษณ์กองทุนแม่เพื่อแผ่นดินแล้วนะครับ
แต่ ก่อนที่จะถึง ลำดับ
ของประเทศชาติ เน้นชุมชนให้พ้นจากภัยยาเสพติด จนถึงปัจจุบัน 556 ที่ผ่านมา
ครับก่อนที่จะประกอบพิธีมอบเข็มนั้น
เป็นปีที่ 10 ของการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดิน
ทาง คณะผู้รับผิดชอบนะครับก็ได้
สำนักงานสสส
ฉายเกี่ยวกับเรื่องพระราชกรณียกิจของ
ได้รับพระบรมราชานุญาต ให้เชิญพระบรมฉายาลักษณ์และพระฉายาลักษณ์
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถครับให้กับผู้ที่ จะรับเข็ม
ซึ่งได้รับพระราชทานเป็นการเฉพาะสำหรับหมู่บ้านชุมชน
สัญลักษณ์ในวันนี้ครับได้ทราบถึงความเป็นมาของโครงการว่าเป็นอย่างไรครับ
กองทุนแม่ของแผ่นดินทั่วประเทศ เพื่อไปประดิษฐานณที่ทำการหมู่บ้านชุมชนกองทุนแม่ของแผ่นดิน ซึ่งกำลังใจให้ทุกพลังที่ร่วมแก้ไขปัญหายาเสพติดให้กันที่จะร่วมกันเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดต่อไป เข็มตราสัญลักษณ์กองทุนแม่ของ
ท่านที่อยู่ตรงนี้ก็คงจะเคยมีความรู้สึกที่ได้มีโอกาสก็ลำดับต่อไปนะครับ ขณะนี้คงเป็นเวลาเป็นมงคลเลิกแล้วผมให้ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ขึ้นเปิดกลวยเพื่อถวายสักการะ ร่วมกับท่านประธานเปิดเลยครับ
กองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดนครพนม และประธานกองทุนแม่ของแผ่นดินที่เข้าร่วมงานในวันนี้ ขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลและประกาศเชิดชูเกียรติกองทุนแม่ของแผ่นดินดีเด่นประจำปี 2557 และพิธีมอบเข็มตราสัญลักษณ์กองทุนแม่ของแผ่นดินให้กับหน่วยงานในวันนี้ ก่อนอื่น กระผมใคร่ขออนุญาตเรียนถึงความเป็นมาและวัตถุประสงค์ของการจัด ให้มีพิธีมอบรางวัลประกาศเชิดชูเกียรติกองทุนแม่ของแผ่นดินเด่นประจำปี 2557 พอสังเขปดังนี้ เนื่องในโอกาสครบรอบ1ทศวรรษการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดิน ศูนย์อำนวยการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดจังหวัดนครพนมและสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนครพนม ได้จะทำโครงการประกวดกองทุนแม่ของแผ่นดินดีเด่นประจำปี 2557 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อคัดเลือกหมู่บ้านชุมชนกองทุนแม่ของแผ่นดินที่มีระบบการบริหารจัดการที่ดี มีผลงานดีเด่น ด้านการขับเคลื่อนกิจกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดิน มีระบบการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านชุมชน เพื่อพัฒนาให้เป็นแหล่งศึกษาและเรียนรู้เป็นศูนย์เรียนรู้กองทุนแม่ของแผ่นดินระดับอำเภอ และเพื่อประกาศยกย่องเชิดชูเกียรติต่อไป กองทุนแม่ของแผ่นดินที่ส่งเข้าประกวดในครั้งนี้เป็นหมู่บ้าน กองทุนแม่ของแผ่นดินดีเด่นระดับอำเภอที่ส่งเข้าประกวดอำเภอละ1กองทุนรวม12กองทุนการพิจารณาประกวดแบ่งกรรมการออกเป็น2คณะคณะที่1คือคณะทำงานกลั่นกรองคัดเลือกกองทุนแม่ ทำหน้าที่ในการคัดเลือกจาก12กองทุนให้เหลือ4กองทุน คณะที่2คือคณะกรรมการประกวดกองทุนแม่ปี2557เป็นการตัดสินจัดลำดับ โดยมีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมท่านสมชายวิดำรงเป็นประธาน กรรมการในการพิจารณาประเมินคัดเลือกจัดลำดับกองทุนแม่ รางวัลการประกวดมี4รางวัลคือรางวัลชนะเลิศได้รับโล่เกียรติคุณพร้อมเงินรางวัล 8,000 บาท รองชนะเลิศอันดับ1ได้รับโล่เกียรติคุณพร้อมเงินรางวัล 6,000 บาท รองชนะเลิศอันดับ2ได้รับโล่เกียรติคุณพร้อมเงินรางวัล 4,000 บาท และรางวัลชมเชย1รางวัลได้รับใบประกาศเกียรติคุณพร้อมเงินรางวัล 2,000 บาท บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอให้ เรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมได้กรุณามอบรางวัลประกาศเชิดชูเกียรติกองทุนแม่ ของแผ่นดินดีเด่นระดับจังหวัดประจำปี2557จำนวน4รางวัลและมอบใบประกาศเกียรติคุณแก่หมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินดีเด่นระดับอำเภออีก8กองทุนตามลำดับดังนี้ รางวัลชนะเลิศ กองทุนแม่ดีเด่นระดับจังหวัดได้แก่ บ้านหนองสโนหมู่ที่6ตำบลดอนละหงอำเภอท่าพนม รางวัลชนะเลิศ ได้รับโล่ บ้านหนองสโนหมู่ที่6ตำบลดอนละหงอำเภอท่าพนม รองชนะเลิศอันดับ1ได้แก่ บ้านท่าจำปาหมู่ที่2ตำบลท่าจำปาอำเภอท่าอุเทน รองชนะเลิศอันดับ2ได้แก่บ้านโนนทองหมู่ที่12ตำบลเรนูอำเภอเรนูนคร รางวัล ชมเชย ได้แก่ บ้านเหล่าพัฒนาหมู่ที่9ตำบลเหล่าพัฒนาอำเภอนาว่า ครับต่อไปเป็นรางวัลประกาศเกียรติคุณกองทุนแม่ดีเด่นระดับอำเภอ อำเภอเมืองนครพนมได้แก่บ้านบึงหล่มหมู่ที่6ตำบลดงขวาง
สารพื้นที่ ผู้แทนของ ท่านเลขาธิการปปส.นะครับซึ่งมาจากภาค 4 ท่านประธานกองทุนแม่ของแผ่นดินทุกท่าน กับผมรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านเลขาธิการปปส.โดยมีพระราชประสงค์ที่จะให้ประชาชนในหมู่บ้านชุมชนที่ประสบปัญหายาเสพติดนำไปใช้ในการแก้ไขปัญหายาเสพติด สำนักงานปปส.จึงได้นำพระราชทรัพย์ดังกล่าวมาสมทบกับงบประมาณของสำนักงานปปส.จัดตั้งเป็นกองทุนแม่ของแผ่นดินเพื่อมอบเป็นกองทุนให้กับหมู่บ้านชุมชน โดยมีเป้าหมายในการกำจัดปัญหายาเสพติดให้ได้ผลอย่างยั่งยืน ด้วยพลังความสามัคคีของประชาชนในหมู่บ้านและในชุมชน และต่อยอดไปสู่การป้องกันและแก้ไขปัญหาสังคมอื่นๆมุ่งสร้างความปรองดองความสามัคคี โดยยึดโยงกับความจงรักภักดี ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นศูนย์รวมยึดเหนี่ยวจิตใจของประชาชนทั้งประเทศ ในปีพ.ศ. 2556 ที่ผ่านมานี้ก็เป็นปีที่ 10 นะครับของการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดินสำนักงานปปส.ได้รับพระบรมราชานุญาตให้เชิญพระบรมฉายาลักษณ์และพระฉายาลักษณ์ซึ่งได้รับพระราชทานเป็นการเฉพาะสำหรับหมู่บ้านชุมชนกองทุนแม่ของแผ่นดินทั่วประเทศ เพื่อไปประดิษฐานณที่ทำการหมู่บ้านชุมชนกองทุนแม่ของแผ่นดิน ซึ่งนับเป็นพระกรุณาธิคุณสูงสุดครับ วันนี้ก็ได้ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น คืออบต.หรือเทศบาล ของท่านเนี่ยนะครับเป็นผู้รับผิดชอบในการติดตามช่วยเหลือเยียวยา เราจะมีศูนย์ติดตามช่วยเหลือผู้ติดยาเสพติดที่ผ่านการบำบัดรักษา ให้เขาได้มีโอกาส 1. อยากมีงานทำหางานทำให้ 2. นะครับอยากเรียนต่อก็หาการศึกษาต่อให้นะครับ หรืออยากทำงานภาคเกษตรก็จะสนับสนุนในเรื่องของพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์ให้ ขอให้ท่านบอกผ่านมาทางท่านในอำเภอ ในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการศูนย์ยาเสพติดของอำเภอนะครับต่างของเราด้วยเพราะการสร้างคนคนหนึ่งให้หลุดพ้นนะฮะจากหายนะหุบเหวขึ้นมาสู่อนาคตใหม่นั้นเป็นบุญกุศลที่เหลือหลายนะครับ ผมว่าจะทำให้ท่านได้อานิสงส์ผลบุญในการทำ อนาคตใหม่ให้กับเด็กและเยาวชนผมจึงอยากจะฝากในเรื่องของการ ผลักดันให้เด็กที่ติดยาให้เลิกให้ได้
องค์พระสยมบรมราชันปัลลา เปล่งบุญญาสมสง่าบารมีของข้าพระพุทธเจ้าน้อมเกล้าขออัญชุลี สาธุดี มหา
ให้ทุกคนนะครับเอามือขวากำที่หน้าอกซ้ายแล้ว กล่าวคำว่าทรงพระเจริญ3 ครั้งพร้อมกันเลยนะครับ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญครับผมต้องขอกล่าว
ครับท่านผู้ชมครับถือว่าเป็นเรื่องสำคัญครับเรื่องของยาเสพติดนะฮะและวันนี้ก็น่าปลื้มปิติใจว่าพี่น้องประชาชนมีส่วนร่วมอย่างมากในจังหวัดนครพนมของเรานะครับโดยเฉพาะกองทุนแม่แผ่นดินนะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราจะมาเรียนถามทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดถึงสถานการณ์ของยาเสพติดในบ้านเรา หลังจากที่คสช.เข้ามา ดูแลบ้านเมืองแล้วนะครับมีการปราบปรามมีการเข้าถึงมีการดำเนินการอย่างเรียกว่าเข้มนะฮะแล้วผลการปฏิบัติเป็นยังไงฮะจะได้เรียนถามทางท่านอดิศักดิ์ เทพมานผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมครับ สวัสดีครับท่านครับครับสถานการณ์ของยาเสพติดทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับวันนี้ก็ต้อง ให้พี่น้องประชาชนได้ช่วยกันเป็นหูเป็นตา นะทำให้เยาวชนของเราซึ่งหลงผิดไปติดยาเสพติดเนี่ยนะครับ ได้ มีโอกาสได้บำบัดรักษา แล้วก็สร้างอนาคตใหม่ของตัวเองให้ได้นะครับส่วนเยาวชนที่ยังไม่ไปหลงผิดไปติดยาก็ขอให้ได้มีภูมิคุ้มกันในตัวเองก็คือรู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรดีอะไรไม่ดีนะแยกแยะได้แล้วก็อย่าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดอย่าไปข้องแวะกับเรื่องอันตรายเหล่านั้น แล้วก็คนที่เด็กที่ติดยาแล้วก็ขอให้เลิกให้บำบัดรักษาซะ แล้วก็ทางศูนย์บำบัดรักษาก็จะมีการระบบการติดตามดูแลของผู้ที่เลิกยาเสพติดว่าขณะนี้เลิกได้ไม่ได้ให้เป็นกำลังใจนะให้ เยาวชนเหล่านั้นได้มีผู้ใหญ่ใจดีคอยโอบอุ้มให้กำลังใจในเรื่องของการเรียนต่อให้ไปมีงานทำให้ไปพบพานแต่สิ่งดีๆอันนี้ต้องฝากพี่น้องประชาชนช่วยกันนะครับประคับประคองดูแลเด็กเยาวชนที่หลงผิดติดยานั้นให้เลิกยาให้ได้นะส่วนคนที่ยังไม่คล้องแวะก็อย่าได้เข้าไปคล้องแวะมันก็จะค่อยๆลดหายไปในเรื่องการปราบปรามวันนี้ก็เด็ดขาดถึงขั้นยึดทรัพย์ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกรายนะครับก็ขอให้ ช่วยกันเป็นหูเป็นตานะเป็นพลังแผ่นดินเป็นตาสับปะรดแจ้งเบาะแสผ่านศูนย์ดำรงธรรมทุกอำเภอนะศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดก็จะมีชุดปราบปรามชุดเฉพาะกิจนะครับก็ขอฝากทั้งเรื่องการป้องกันปราบปรามการ บำบัดรักษานั้นพี่น้องประชาชนจะต้องเข้ามาช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ของรัฐเพื่อลูกหลานของเราเองครับ
ครับผลการปฏิบัติเป็นยังไงครับจาก การที่ทางคสช.เข้ามาควบคุมแล้วก็ทางจังหวัดได้มีการจัดชุดออกปราบปรามเรียกว่าเข้าถึงพื้นที่เนี่ยตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับสถานการณ์
วันนี้ทุกอำเภอก็ปฏิบัติงานอย่างเข้มข้นในเรื่องการจัดชุดเฉพาะกิจออกปราบปรามนะครับในพื้นที่ ที่เห็นว่ามีเยาวชนที่ยังหลงผิดมั่วสุมนะครับแล้วก็มีการตั้งด่านตรวจปัสสาวะกันอยู่เป็นประจำเพื่อขอให้ เด็กเหล่านั้นได้เห็นว่าถ้าทำสิ่งที่ไม่ดีไม่งามลงไปก็จะต้องถูกจับกุม ส่วนเรื่องผู้ค้าวันนี้ชุดเฉพาะกิจก็ตามติดนะครับถึง เกาะติด นะไม่ให้มีการค้าทั้งการค้ารายย่อยส่วนการค้ารายใหญ่วันนี้ทางปปส.ภาค 4ก็เข้ามาช่วยกันกับจังหวัดนะครับกองกำลัง รักษาความสงบเรียบร้อยทั้งพลเรือนตำรวจทหารเราทำงานกันเข้มแข็งครับกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีก็เข้ามาร่วมงานกันกับตชด.กับตำรวจ ฝ่ายปกครองในพื้นที่กำนันผู้ใหญ่บ้านที่อยู่ชายแดนทั้งหมดเราก็พยายามกวดขันกันอย่างจริงจังอยู่ครับ
ครับผมครับท่านผู้ชมครับถึงไม่ว่าทางท่านผู้ว่าการจังหวัดของเราเนี่ยจะเข้มงวดขนาดไหนครับปปส.จะเข้มงวดขนาดไหนก็ตามถ้าหากว่าไม่ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนชาวนครพนมครับ ยาเสพติดก็ยังระบาดต่อไปแต่วันนี้เห็นแล้วนะครับว่ากองทุนแม่เพื่อแผ่นดินเนี่ยได้มีกำลังเป็นกำลังสำคัญนะครับในการที่จะช่วยกันสกัดกั้นเพราะว่าในการที่จะทำอะไรก็ตามครับจะสำเร็จลงได้มันอยู่ที่พี่น้องประชาชนครับวันนี้คนนครพนมต้องจับมือกันในการที่จะปราบปรามยาเสพติดร่วมกับทางจังหวัดครับ